สวัสดีค่ะเรนูนะคะจากนิสสันช.เอราวัณการันตีโชว์รูมดีเด่นนิสสันประเทศไทยค่ะวันนี้เรนูก็จะมาพร้อมกับรถรุ่นนี้นะคะเป็นรถเป็นรถรุ่น All New Nissan นะคะ อัลเมร่านะคะซึ่งเป็นรุ่นโฉมใหม่นะคะใหม่ทางด้านบอดี้นะคะแล้วก็ใหม่ทางด้านเครื่องยนต์นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น วี แอล นะคะคุณลูกค้าเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะเดี๋ยวเรนูพาชมดีกว่าว่ารุ่นท็อปสุดรุ่นนี้ออปชั่นเยอะมากๆมีอะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่น วี แอล นะคะด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังกระจังหน้าแบบออกแบบ V-Motion นะคะ พร้อมกับโลโก้สามมิติสามมิติของนิสสันนะคะเหนือโลโก้นิสสันนะคะจะมีกล้องอยู่ซ่อนอยู่นะคะรุ่นนี้จะมีความระบบจะมีความปลอดภัยนะคะจะมีระบบ ควบคุมการทรงตัวอัตโนมัตินะคะแล้วก็ระบบช่วยออกตัวขณะรถอยู่บนทางลาดชัน แล้วก็จะมีระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวด้านหน้าแล้วก็ระบบเตือนกันชนด้านหน้านะคะตรงนี้จะมีพร้อมหมดเลยแล้วก็จะมีระบบเบรกฉุกเฉินด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วนไฟหน้านะคะจะออกแบบมุมแมลงโฉบเฉี่ยวนะคะแล้วไฟหน้าจะใช้หลอด แอล อี ดี พร้อมไฟหรี่ไล่ลงมาจะมีไฟตัดหมอกหน้านะคะเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่นะคะเรนูแจ้งได้เลยว่ารถรุ่นนี้แต่งออกมาออกแบบมาสวยงามมากๆเลยแล้วก็ล้อนะคะ จะเป็นล้ออลอยขอบสิบห้านะคะพร้อมซีรีส์ยางนะคะซีรีส์ยางบริษัทใส่มาให้ก็ซีรีส์ยางหนึ่งเก้าห้าทับหกสิบห้านะคะคุณลูกค้า อาร์ สิบห้า ยางบิสโตนนะคะ ส่วนด้านข้างกระจกมองข้าง สีเดียวตัวรถพร้อมมือจับประตูนะคะที่กระจกมองข้างคุณลูกค้าสังเกตไหมจะมีกล้องซ่อนอยู่นะคะ รุ่นนี้เรนูบอกได้เลยกล้องนะคะมีทั้งหมดด้วยกันสี่จุดด้านหน้าหนึ่งจุดแล้วก็ที่กระจกซ้ายฝา อีกสองจุดแล้วก็อีก อีกจุดหนึ่งอยู่ กันชนท้ายนะคะค่ะตรงนี้กล้องตรงนี้สามร้อยหกสิบองศานะคะแล้วที่กระจกมองข้างนะคะคุณลูกค้าจะมีจุดอับสายตานะคะจุดอับสายตานี่ ดีสำหรับผู้ขับขี่นะคะกรณีที่รถแซงเข้ามานะไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวามันจะมี รูปรถขึ้นนะคะที่กระจกมองข้างนะคะเตือนเรานะคะตรงจุดนี้สำคัญมากๆเลยแล้วก็ประตูนะคะจะเป็นแบบคีเลตนะคะ อ่าเรนูพาชมด้านในเลยนะคะ ห้องโดยสารจะกว้างนะคะ ตกแต่งนะคะอัลเมร่ารุ่นนี้ตกแต่งด้วยสีดำตัดเทานะคะ สีดำตัดเทานะคะ เดี๋ยวเรนูพาไปดูแผงหน้าปัดดีกว่า แผงหน้าปัดรุ่นนี้จะเป็นดิจิตอลนะคะ พอดีรถอยู่บนโชว์รูมเรนูไม่ได้ติดเครื่องให้ลูกค้านะคะ แล้วก็แผงหน้าปัดดิจิตอลนี่ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ คุณลูกค้า ก็แสดงข้อมูลการขับขี่ข้อมูลต่างๆนะคะ เราสามารถดูจาก ตรงนี้หน้าจอนี้ได้เลย แผงหน้าปัดนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัย พวงมาลัยตัวนี้จะเป็น มัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ สวยงามออกแนวสปอร์ตหรูหรานะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นมากๆเลย แล้วก็ถัดมาเรามาดูระบบเครื่องเสียงกันดีกว่า ระบบเครื่องเสียงตัวนี้นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ แบบทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay ได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเราไม่เล่น Apple นะคะ ไม่เล่น Apple CarPlay เราใช้เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ค่ะ แอป ยู เอส บี สามารถเล่นได้หมดเลย Android ก็ได้ค่ะคุณลูกค้านะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมี ก็เรียกว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เราก็สามารถดูจากตัวนี้ได้เลย หน้าจอขนาด แปด นิ้วได้เลย ผ่านหน้าจอนี้นะคะค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อม Nissan Connect ได้ด้วยนะคะ เราสามารถดูจากจอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไล่ลงมารุ่นนี้ แอร์ก็จะเป็น แอร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้ค่ะ พร้อมเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ และข้างเกียร์นะคะ จะมีปุ่ม Push Start นะคะ เห็นไหมคะ หรูหรามาก หรูหราอลังการ ทันสมัยมากๆเลย ส่วนคันนี้นะคะ ลืมแจ้งไปถุงลมนะ มีด้วยกัน รุ่นนี้ถุงลมอ่ะ มีด้วยกันหกลูกนะคะ คุณลูกค้า ถุงลมคู่หน้า แล้วก็ด้านข้างนะคะ ถุงลมด้านข้าง ถุงลมด้านข้างค่ะ อ่า แล้วจะมีถุงลมนะคะ ถุงลมด้านคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ สรุปแล้วรุ่นนี้ถุงลมหกลูก เห็นไหมคะ ห้องโดยสารกว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็เรามาดูด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเรนูบอกได้เลยว่าไฟท้ายจะโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไฟท้ายกับไฟหน้าจะออกแบบมาแบบมุมแมลงค่ะ แล้วก็โคมไฟจะสีเทารมดำนะคะ ไฟท้ายจะใช้หลอด แอล อี ดี ค่ะคุณลูกค้า ออกแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็กันชนท้ายจะตกแต่งด้วย Kevlar นะคะ Kevlar เห็นไหมคะ แล้วกล้องอีกตัวหนึ่งที่เรนูบอกว่ากล้องสี่ตัวอยู่นี่นะคะอ่ากล้องท้ายค่ะ รุ่นนี้มองได้ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยคุ้มมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้จะมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณลูกค้า เรามีกล้องถอยอย่างเดียวไม่พอนะคะ มันยังมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์สองฝั่งนะคะ ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวด้านหลังนะคะ เผื่อรถเข้ามาตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้อะค่ะสำคัญมากๆเลย ก็สามารถตรวจจับวัตถุเคลื่อนเคลื่อนไหวได้ขณะที่เราถอยนะคะ ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะคะ เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวนี้นะคะ จะติดตั้งอยู่ด้านท้ายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูเรนูรีวิวเพลินไปเลยหรือเปล่าคะสำหรับลูกค้าที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะคะ เรนูแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น วี แอล นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ เห็นไหมคะ ออปชันที่เรนูรีวิวมาเป็นออปชันเทพจริงๆเลยแบบถ้าเราไปเปรียบเทียบกับรถราคาหลักล้านนะคะ คุณลูกค้าของค่ายอื่นๆเรนูบอกได้เลย สู้ของนิสสันอัลเมร่าไม่ได้เลย เทียบไม่ได้เลย เพราะนิสสันอัลเมร่าเอาระบบความปลอดภัย มาลงรุ่นรุ่นท็อป วี แอล นี่หมดเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ รุ่นนี้เรนูพิเศษจัดจัดโปรพิเศษนะคะ เน้นดอกเบี้ยนะคะของนิสสันลิสซิ่งนะคะ เน้นดอกเบี้ยค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนชำระนะคะ คุณลูกค้า สอง ปี สาม ปี สี่ ปีนะคะ ดอกเบี้ยเรนูทางนิสสันลิสซิ่งก็จัดพิเศษดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เก้า เท่านั้นนะคะ แต่มีเงื่อนไขนะคะ คุณลูกค้า หนึ่งจุดสี่เก้า คุณคุณลูกค้าจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง หนึ่ง คุณลูกค้าจะต้องมีสำเนาทะเบียนรถเป็นชื่อของตัวเองนะคะ สอง นะคะ คุณลูกค้าทำประกันชีวิตนะคะ สาม คุณลูกค้าผ่อนล่วงหน้า หนึ่งงวดนะคะ คุณลูกค้ารับไปเลยนะคะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เก้า เท่านั้นนะคะ แต่สำหรับลูกค้าเฟิร์สลูกค้าของนิสสันนะคะ ลูกค้าประวัติดีของนิสสันนะคะ ก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษมาดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะคะ ผ่อน สอง ปี สาม ปี สี่ ปีเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้า เท่านั้นนะคะ ก็เรนูก็รีวิวมาเยอะแล้วนะคะ ก็เรนูก็อยากจะเชิญชวนลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าตัดสินใจจะซื้อรถก็อยากจะแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ เพิ่มเงินอีกนิดหนึ่งคุณลูกค้าก็ได้ออปชั่นได้ออปชั่นระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยสำหรับผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเรนูมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำสัญญาหรือส่งมอบรถนะคะ เรนูก็ยินดีที่ จะทำสัญญาถึงบ้านลูกค้านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดส่งมอบรถก็เรนูก็สามารถไปส่งให้ลูกค้าถึงที่นะคะ ตรงจุดนี้ลูกค้าทักมาได้เลยนะคะ วันนี้เรนูขอฝากโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็ออปชั่นเทพของรถ อัลเมร่ารุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ให้ลูกค้าพิจารณานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนึกถึงเรนูได้เลย ทักมานะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ